อันดับแรกก่อน ตัวโปรแกรม Advanced ก่อนใช้ฐานข้อมูลเป็น SQL นะครับผม แต่ถ้าเป็นโปรแกรมลูกโลกตัวเนี้ยมันใช้ฐานข้อมูลเป็น Microsoft Access นะครับผมก็คือเป็นในส่วนของ Access เนี่ยสามารถก๊อปไฟล์ได้เลย อ่ะข้อมูลผมเก็บที่อยู่ในได้ดี Get Log นะครับ ใน Get Log ผมใช้ดูตัวนี้ก่อนตรงรีโมทตัวนี้ รีโมทตรงนี้ผม
S A อะไรนะ PWL
อันนี้นะครับ ในรีโมทไฟล์ของตัวนี้ จะเป็นส่วนของ license โปรแกรมถ้าเกิดมันหายนะครับผม แล้วก็ AnyDesk ที่ผมตั้ง auto เอาไว้นะครับเวลาผมจะติดตั้งนั้นมา SQL ก็จะเป็น username เป็น SAR password ก็เป็น guest ตัวนี้นะครับ ทั้งหมดเลยอยู่ในนี้นะครับผมอ่ะอันดับแรกครับ ในส่วนของเจ้าตัว SQL ก่อน SQL ผมจะเก็บเอาไว้ใน DB SQL ตัวนี้ ผมจะมี 3 เวอร์ชันเลย ตั้งแต่ผมสร้างห้อง แล้วก็เมื่อเช้าที่ว่าเพิ่มไอตัว S ไอตัวโลโก้เราเข้าไป สุดท้ายเป็นอันที่ 3 Ready คือตัวล่าสุดผมยังไม่ backup เข้าไป คือผมจะ backup ตัวนี้แล้วนะครับ อันดับแรกครับ ก็ start ครับ SQL Manager ขึ้นมาครับ Studio ตัวนี้นะครับ ก็เป็น SA ครับ password ก็จะเป็น guest 02397752 นะครับ แล้วก็เข้าไป backup นะครับ ก็ database ครับ JL Model 2019 ผมก็คลิกขวา แท็กนะครับผม แล้วก็ backup นะครับตัวนี้ เสร็จแล้วผมก็ location ครับ ผมลบทิ้ง ผมก็เลือกใหม่ กด add นะครับ กดบวกไป ผมจะเก็บไว้ใน D get log db SQL ผมจะเก็บไว้ในตัว 3 นะครับ ผมก็ตั้งชื่อ อะไรก็ได้ที่เราต้องการส่วนมากผมใช้เป็น JL Hotel แล้วผมก็กดโอเค โอเค แล้วก็โอเคไป ไฟล์ successfully นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของที่3มีไฟล์โผล่มาแล้ว ที่เอาไว้เป็นเวอร์ชันเหมือนกัน 6 เดือนหรือปีหนึ่งถ้าเราต้องการจะมาเก็บมา backup แบบนี้ เก็บไว้ เก็บไว้ เก็บไว้นะครับ ตัวนี้นี่คือตัว SQL นะครับก็ชุดนี้ไปก็คือจบเลยนะครับ แต่ถ้าเกิด หลังจากผม training ไป สมมุติถ้าเรา run ใช้งานโรงแรมไปแล้ว จู่ๆวันหนึ่งเลยปุ๊บบอกว่าคอมพิวเตอร์ฮาร์ดดิสก์พัง กู้ไฟล์พวกอะไรคืนมาไม่ได้ สิ่งที่ผมจะช่วยโรงแรมได้ก็คือ เป็นข้อมูลปัจจุบันล่าสุดที่ผมมีอยู่ เพราะชุดนี้ผมจะเก็บเอาไว้ เกิดกรณีเซิร์ฟเวอร์ลูกค้า down ผมจะเป็นตัวว่างเปล่าหมดเลย ที่มีอยู่ก็คือจะเป็นตัวนี้ที่ผมจะทำลงให้นะครับแต่ถ้าเกิดทางโครงการมีก็แยกเก็บไว้แยกที่อื่นอย่างเงี้ย สามารถเอาไฟล์มา restore ได้ที่เป็นตัวล่าสุดของเรานะครับ อันนี้คือเจ้าตัว SQL 6นะครับอ่ะนี่ผมก็ออกไป ต่อมาครับ Guest Log เหมือนเดิม DB Hotel Log ตัวนี้เป็นตัวไฟล์ลูกโลกของผม อ่ะลูกโลกผมจะมีแบบนี้นะครับผม จะมี DB เปล่า ผมเก็บเอาไว้ DB เปล่าคืออะไร เป็นไฟล์หมายเลขห้องเปล่าของเราที่มีทั้งหมด ผมจะให้ดู คือถ้าเกิดว่าตัวเซิร์ฟเวอร์มันรูปโลกผมหายหมดเลย ผมจะมีตัวนี้เอามาลงให้กับลูกค้าใหม่ เหมือนกับเป็นห้องว่างห้องเขียวหมดเลย ไม่มีแขกครับ ก็จะเป็นตัวนี้ที่เป็น DB เปล่านะครับ ส่วนตัว Commodore ตัวนี้ ไฟล์ของมันจะเก็บก็คือไอ้ลูกโลกตัวนี้ ที่จะคลิกเข้ามาแล้วปุ๊บไม่มีอะไรเลย มีแค่
ประตู
นะครับ มีแค่ไอตัว setting ที่เป็น Commodore นี้อย่างเดียวเท่านั้นที่ผมตั้งหน่วงเอาไว้นะครับผมอ่ะตัวต่อมาครับ ผม back กลับออก Hotel Log 09 ตัวนี้เป็นตัวที่เราใช้กันปัจจุบันก็คือเจ้าตัวพวกตัวนี้นะครับ ที่ว่าใช้ในการ pre-check in check out เวลาเซิร์ฟเวอร์มัน down จะเป็นตัวนี้กดขึ้นมาเลย ที่เป็นเปิดชั้นของเรานะครับสำคัญนะครับ User ที่มีในโปรแกรมตัวนี้มี FO ด้วย รหัสเรายังไม่ได้เปลี่ยน FO ตัวนี้นะครับ ถ้าเราจะไม่ให้เขาใช้งานคือเช็คอินห้องพักได้ เข้าที่ Operator Get Edit สิทธิ์ของเขาคือ Reception ติ๊ก Room Permission ตัวนี้ ติ๊กออกให้หมด แล้วคนที่ FO ที่รู้รหัสเขาจะเข้ามาตรงนี้ไม่ได้ อันนี้ก็ปิดเอาไว้เลย เนื่องในอะไรบ้าง ถ้าเกิดจะให้เขาขายห้อง เราก็รีโมทเข้ามาหรือเรามาเปิดสิทธิ์ให้เขาตรงนี้ นี่คือเคสที่หนึ่งกับเคสที่สองที่น้องมิ้งบอกว่า อาจจะมีรหัสรหัสหนึ่งขึ้นมา อาจจะเป็นรหัสนี้ก็ได้ที่เราไม่ได้บอกรหัสเขาถ้าเราเปิดตัวนี้ค้างไว้ สมมติอันนี้ก็รหัส emergency ชื่อนะครับผมคือสามารถเช็คอินได้ทุกห้อง แต่ในส่วนของตัวนี้ เราเปลี่ยนรหัสเป็นของเราเอง อาจจะเป็น safety ของเรา มีปัญหาเสร็จปุ๊บเราไม่ได้เข้ามาเอง เราไม่ต้องบอกรหัสที่เป็นแอดมินของเรา เราบอกรหัสแค่ที่เป็นของ FO ให้เขาเข้าไปใช้งาน พอเขาเข้าไปใช้งานได้เสร็จแล้วปุ๊บหมดสิทธิ์ของเขาแล้วเขาทำได้แค่นี้ใช่ไหมครับนะถ้าเซิร์ฟเวอร์มันกลับมาใช้งานได้แล้วเราก็กลับมาเปลี่ยนรหัสตัวนี้ซะ ทุกครั้งเป็น safety ของเรานะครับอันนี้คือแค่นั้นนะครับผมคือตัวนี้ครับก็จะสัมพันธ์กับตัวเปิดชั้นนะครับ ตัวต่อมาครับ ต่อมาจะเป็นตัวนี้ เจ้าตัว long time long time ตัวนี้จะเป็นเหมือนกับเจ้าตัวลูกโลกเมื่อกี้เลยหมด แต่ผมจะไม่ send shortcut ออกมาที่หน้าเดสก์ท็อป เอาภาพครับผมจะไม่ send shortcut ออกมา ผมจะเก็บเอาไว้ให้ทางโครงการ ถ้าต้องการตีเช็คอินที่เป็นระยะยาว คือการ์ดหนึ่งใบ1 ปี 2 ปีแล้วโครงการเวลาไฟดับทุกอย่างปุ๊บไม่มีอะไรขายห้อง เอาการ์ดชุดนี้มาขายได้ทำไมถึงต้องแยกตัว เพราะว่าถ้ายกตัวอย่างได้การ์ดไปหนึ่งใบ เราจะขายห้องนี้ เราจะตีห้องนี้ยาวไปเลย1 ปี ปึ้ง173 วันของห้อง 101 ถ้าเราจะทำคือเราตีเช็คอินทั้งหมด48ห้องเก็บเอาไว้และแปะ label เอาไว้ เวลาไฟดับปุ๊บเราถึงเอาการ์ดชุดนี้มาให้เขาใช้งานก่อน หรือว่าตัวอุปกรณ์ตัวนี้มีปัญหาออกการ์ดไม่ได้ระหว่างรอเอาการ์ดชุดนี้มาให้เขาใช้งานก่อน ถ้าเกิดตัวนี้เสีย เอาการ์ดชุดนี้มาให้เขาใช้งาน แต่โปรแกรม Advanced ใช้งานได้อยู่ คือสามารถขอข้อมูลลูกค้าได้หมด แต่ออกการ์ดไม่ได้ คือใช้การ์ดชุดนี้ในการใช้แทน แต่การ์ดเขาจะไม่หมดอายุแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยจะแยกออกมาจากตัวรูปโลกที่ตัวนี้
เพื่อไม่ให้ข้อมูลมันชนกัน
เพื่อไม่ให้ข้อมูลมันชนกัน เพราะอะไร เพราะถ้าใช้ฐานข้อมูลตัวเดียวกัน ไอ้ห้องนี้มันจะแดงทั้งหมด 48 ห้องเลย แดงค้างหมดเลย มันก็เลยจะไม่มีห้องว่าง ก็เลยแยกตัวนี้ออกมา ผมก็เลยทำเป็นโฟลเดอร์ที่เขียนว่า long time นะครับ ให้ดูตัวนี้ ก็เลยแยกตัวนี้ออกมา นี่กับ ที่เป็น long time นะครับนี่คือแยกออกไว้ Commodore DB ตัวที่เราใช้อยู่หน้า front สองตัวนี้ถูก send shortcut ออกไปที่หน้าเดสก์ท็อปอยู่แล้ว ส่วนตัวนี้ไม่ได้ send คือเก็บเอาไว้ ให้เราตีเช็คอินกันภายในเอง เพื่อที่ได้การ์ดมามาตีเช็คอินตามที่ผมบอก DB ป่าตัวนี้ก็เก็บเอาไว้ คือที่ผมบอก เกิดพวกนี้มันหายหมดปุ๊บเนี่ยผมก็มีชุดนี้อยู่เหมือนกัน
เอาง่ายๆว่าหัวใจตอนนี้มันไม่ใช่แค่ไดซี ไดดี
ก็เป็นหัวใจเหมือนกัน
โฟลเดอร์นี้ทั้งหมด
โฟลเดอร์นี้ใช่โฟลเดอร์นี้
หัวใจของที่นี่เลย
อืม
นี่ครับ Get log เนี่ยทั้งหมด4 กิกกว่า
4.3 แค่นั้นเอง
4.3 กิกแค่นั้นแต่ถ้าหายก็
อ้วก
ถ้าหายก็ยกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผม ในตัว backup ตัวนี้ครับผมมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับในส่วนนี้
วิธีโกดมันกลับมาอย่างไรนะครับถ้าสมมติว่า
Restore จะใช้คำว่า
restore
restore นั่นแหละ
restore
Restore SQL ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่
โอเค
กลับหมด
เพราะเมื่อกี้เราไปกลับอย่างเดียว
ครับผม Restore SQL ครับถ้าเรามี SQL อยู่นะครับผม ปิดโปรแกรมให้หมดนะครับผมที่ใช้ SQL อยู่แล้วเราก็มาคลิกตัว database ตัวนี้ คลิกขวา ดีเดี๋ยวนะเรามาเลือกชื่อมันก่อน GL Hotel 2009 ตัวนี้แล้วคลิกขวา เลือกคำว่า cache แล้วก็เป็น restore แล้วก็ database
อืม
เสร็จแล้วนะครับ กด device ตัวนี้ครับผมโอเคนะครับกด device ตัวนี้เพื่อเลือก path ว่ามันอยู่ตรงไหน
ครับ
นะครับเสร็จแล้วก็เลือก path มันเลย แล้วกด add path อยู่ไหนอยู่ในได้ดี get log แล้วก็ dbsql ตัวล่าสุดของผมก็คือตัว
ดี ready
3แล้วก็ backup ตัวนี้เลือกไฟล์เป็น all file แล้วจะเห็นโผล่มาคลิกเลือกนะ
ออก
กดโอเค
ครับกดโอเค แล้วก็กดโอเคครั้งหนึ่ง path ที่เราดึงก็จะโผล่ตรงนี้เสร็จแล้วตัวนี้ครับให้คลิก option overwrite เขียนทับ and exit database เขียนทับไปเลย แล้วกดโอเค มันก็จะ restore กลับมาให้เรา
อ๋อโอเคครับ
นะครับผมแค่นี้ครับของตัว restore
อืม ถูมีอะไรไหม
ใช่ครับมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับในส่วนนี้ แล้วก็ตัวนี้ ขออนุญาต backup ตัวนี้เก็บเอาไว้ในเซิร์ฟเวอร์ผมด้วยนะครับ อันนี้ข้อมูลที่เนี่ยครับผมจะเริ่มใช้งานจริงวันไหนครับผมจะได้ดีผมมา restore ให้
แจ้งไปอีกทีนะคะ
ยังไม่ทราบใช่ไหมครับยังไม่ทราบใช่ไหมครับ
ยังใช่ไหม
ได้ครับกันอีกทีหนึ่ง
ใช้เวลาเรื่อยๆเรื่อยๆไปถ้า restore กลับก็เอาไฟล์ไม่สามกลับมา
ทำให้ Windows พังแต่ยังไม่เปิดก่อน ก่อนที่จะเปิดก่อนที่จะฟ้าลงหัวเราก็ต้อง เรียนรู้ให้เยอะที่สุด เรียนขูดเรียนแก้อะไร
สิเปิดห้องก็สิเป็นอยู่เนาะมีผู้สอนอยู่เนาะ ห้องสิเปิดห้องก็สิเป็นอยู่เนาะมีผู้สอนอยู่เนาะ
โอ้ลืม
ก็ช่วงจังหวะนี้ก็คือ
แสดงว่าหลังจากส่งงานเราก็เอาคอมกลับบ้านได้เหมือนเดิม
ก็กลับได้อยู่แต่ทีนี้พอกลับไปมันก็ไม่มีประโยชน์
มันก็ไม่มีตัว test ใช่
เพราะมันต้องมา
มันก็ไม่มีตัว
ไหมครับ
หน้างานจริงอยู่นี่เนาะ
เท อืม
ว่าถ้าจะฝึกก็ต้องมาฝึกอยู่นี่
ใช่
ได้ฝึกให้เห็นภาพเลย
จะย้ายออฟฟิศมานี่เลยก็ได้ในไม่ช้า
อืม
เป็นแต่ว่าทีม พี่เขาจะใจดีทิ้ง demo ประตูไว้ให้หัดเล่น
demo ประตูตอนไหนครู
คืออะไรนะตอนไหน
นั่นไง
อ๋อ demo ประตู ก็ดีนะครับพี่
ก็ที่ โอ้ประตูโอ้ประตู ประตูไว้
พอพูดถึงตอนนี้ยืนพื้น คนก็ทำงานของฝั่งวลีหมดเนี่ย ต้องใช้จินตเกินเอา จินตนาการเอา
เจตนาเกิน
อืม รอ refresh ลงใหม่ก่อน เพราะพี่ refresh แล้วลงใหม่ก่อนเมื่อกี้เปลี่ยนผ่านมัน
ไอตัวเมื่อกี้ที่เข้าไปนี่คือเหมือนตั้งเวลาเช็คอินเช็คเอาท์มาครับพี่ใช่ไหม
ตรงไหนครับ
ตัวเมื่อกี้มันผมเห็นแวบๆในโน้ต ใช่ไหม
อ๋อในโน้ตจะเป็นโค้ด interface ครับเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูอีกทีนึง
อืม ได้
คือโค้ดที่มันส่งค่าครับผม อันนี้ผมละ
ถึงเวลาจริงเวลาเช็คอินเช็คเอาท์เราก็ต้องมาดูกันอีกรอบหนึ่งเหมือนกัน
อ๋อตัวนั้นจะ ผมให้ดูครับมันจะไม่เกี่ยวกัน ตัวนี้คือตัวเชื่อมผม ที่ผมทำคือผมทำตัวเชื่อมใหม่คือเมื่อกี้ผมย้ายไฟล์ทั้งหมดเลยเปลี่ยน path ใหม่ ทำให้ผมต้องมาเชื่อมตัวนี้ใหม่อีกรอบหนึงไปดู หน้าที่ของมันคือไงบ้าง โอเค ตัวนั้นที่เราเห็นแวบๆนะครับผมมันคืออะไรนะครับคือ interface ตัวเนี้ยผมอ่ะจะเป็นตัวเชื่อมระหว่างเจ้าตัวโปรแกรม Advanced กับโปรแกรมรูปโลกนะครับที่เราเห็นเมื่อกี้กันก็คือตรงหน้านี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นโค้ด interface ที่เจ้าอื่นที่จะมาเขียนลิงก์กับโปรแกรมรูปโลกผมจะต้องส่งค่ามา เช่นพวกนี้คือโค้ดของการเช็คอิน ให้เห็นนะครับให้เห็นด้วยความรู้เพิ่มก็คืออ่ะพูดได้ง่ายอ่ะผมเปิดตัวนี้ให้ดู
เป็นคำอธิบายของการ interface ค่ะใช่
ของโค้ด ใช่ครับอ่ะให้ดูตัวนี้จะได้เห็นภาพ ยกตัวอย่างถ้าผม อันนี้เป็นตัวส่งค่า ส่วนอันนี้เป็นตัวกุญแจที่อยู่ในเครื่องอยู่แล้ว เป็นตัวรับค่า ไอ้โค้ดเมื่อกี้มันจะเป็นประมาณนี้ ถ้าผมจะขายห้อง 101 วันที่ 11 ออกวันที่ 14 นี่ string ตัวเนี้ย จะเป็นตัวส่งโค้ดมาให้เจ้าตัวนี้ในการออกการ์ด เหมือนการมองภาพโปรแกรม Advanced โปรแกรม Advanced เวลามันถูกเช็คอินมาปุ๊บเนี่ยมันจะส่งโค้ดชุดแบบเนี้ย มาให้เจ้าตัวนี้เป็นตัวรับค่า เจ้าตัวนี้ถึงจะสั่งให้มันไปหาโปรแกรมลูกโลกแล้วจะคีย์การ์ดออกมา ถึงออกการ์ดออกมาได้ ตัวนี้เป็นตัวรับค่า เพราะฉะนั้นหน้านี้ มันก็เลยจะเป็นในส่วนของตัวที่บอกว่าเนี่ย ห้อง 111001 อยู่ชั้น 10 นะ เปิด common door ชั้น ดูตรงนี้ก็ได้เห็นภาพ 00000 i ตัวนี้ก็คือคำสั่งเช็คอิน R01 ก็คือหมายเลขห้องว่า คุณให้คีย์การ์ดออกมาเป็นห้อง 101 นะ T04 เป็นประเภทการ์ดที่เป็นการลูกค้า ส่วน D นี่คือเป็น date check in การ์ดที่เราเข้าได้คือปี 2021 เดือน 7 วันที่ 11 เวลาตั้งแต่ 15.43 เป็นต้นไป ส่วนเวลาที่ลูกค้า date check out จะเป็น 2021 เดือน 7 วันที่ 14 ตอนเวลา 8 โมงเอ้ย 6 โมงเย็น
อืม6 โมง
นะครับ เวลาปุ๊บฝั่งนี้มองภาพได้ฝั่งนี้เหมือนกับโปรแกรม Advanced เวลามันส่งค่าปึ้ง เห็นไหมส่งค่าเป็นตัวหลัก
อืม
นะครับได้เป็นชุดนี้ที่จะเอาไปเปิดประตูในส่วนนี้ นะครับ มันเป็นตัวนี้ที่เห็นหน้าตาที่เห็นเมื่อกี้ก็คือเอาไว้ให้กับโปรแกรมเมอร์ไปเขียนโค้ดเพิ่ม เช่นมีโปรแกรมเจ้าอื่นที่จะมาลิงก์กับของเรา แต่ส่งชุดนี้ให้กับเขาไปเขียนในการเชื่อมต่อ
อืม
นะครับที่ผมบอก
ตอนนี้คือตั้งเหมือนเวลาที่สามารถทาบการได้เหมือนเช็คอินนะครับก็คือตั้งแต่เที่ยงใช่ไหมครับ
เช็คอินใช่ไหมครับ
เช็คอินได้ตลอดค่ะ
ใช่ครับ
เช็คอินได้ตลอดครับ
แต่ว่าเช็คเอาท์
อ๋อ
จะอยู่ที่บ่ายโมง
เช็คเอาท์จะอยู่ที่บ่ายโมง
ใช่
ถูกต้องครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าเราจะดึงบ่ายโมงนี้เข้ามาอีกแบบเหมือน11
บ่ายโมง
โมงสมมุตินะครับเช็คเอาท์11 โมงเนี่ยหรือว่าเที่ยง ประมาณนี้เราสามารถทำได้ไหม
อืม สามารถทำได้ไหมทำได้แต่ว่ามันจะต้องแก้ไขในส่วนตัว setup ของตัวโปรแกรมดีกว่าค่ะ ใช่แต่โดยส่วนมากแล้วว่าโรงแรมจะไม่นิยมดึงออกดึงเข้าส่วนมากจะนิยมดึงออกมากกว่าเพราะอะไรเพราะว่าช่วงเวลา
อืม
เผื่อ
เที่ยงอะบางทีหลายๆที่อะลูกค้าเอาไม่เอาหลังเที่ยงอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเขาต้องไปต่อการ์ดให้ลูกค้าซึ่งมันจะวุ่นวายมากอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่างั้นขอ
แม่บ้าน
standard ประมาณบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งเอาไว้ยืดหยุ่น
เผื่อไว้
แต่เวลาเราบอกลูกค้าเราจะบอกว่าเช็คเอาท์เที่ยง แต่ถ้าลูกค้ามาคืนการ์ดเราตอนบ่ายสองเราก็จะบอกว่าโอเคคุณ late check out เรา2 ชั่วโมงนะจะมีค่าใช้จ่ายนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อัปเดตโอเคครับจะมีอยู่ ประมาณนี้ครับ มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับในส่วนนี้
คิดว่า น่าจะ ไม่มีแล้ว ดูแล้ว
ในระหว่างนี้จะลองที่เกิดเช็คข้อมูลลูกค้าครับผม เพราะว่า
ก็ลองเลือกให้ลองเล่นดูได้
ใช่ครับ
มีคำถามเพิ่มเติมก็แจ้ง
คนแรก คนแรกอาจารย์พัน
1.0แบบนี้มันเริ่ม2 3 4ถ้าเราเลือกแต่งแบบนี้
ใช่ใช่ใช่ต้องเริ่มจากศูนย์ครับผมอันนี้เป็น test ครับตอนนี้ก็ ทดสอบสามารถใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้ แล้วตัวไอ้นี้สั่งซื้อได้ยังครับ
ตัวไหนนะ
ตัวเองเนี้ย
อ๋อตัวอ่านบัตรยัง
ใช่ครับถ้าเกิดตัวนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเหมือนที่ผมเคยติดตั้งให้ดูก็คือ แค่เอา driver มาลง
ครับ
driver มาลงเสร็จ restart คอมครับแล้วก็จะลิงก์กับตัวนี้ได้เลย
ก็บอกนะว่าเราจะซื้อตัวอ่าน